พามาเที่ยวชมสวนยางนะคะ สวนยาง เก็บขี้ยางไปขายแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้จะไปขายแล้วนะคะ กิโลละสามสิบบาทต้นๆค่ะ นี่ค่ะ เต็มกระโปงหมดเลยค่ะ เต็มกระโปงหมดเลยค่ะ พามาดูสวนยางนะคะ ชมบรรยากาศค่ะ สุดยอดเลยค่ะ จะมาหยอดกรดนะคะ เอาธรรมชาติมาให้ดูค่ะ จะหยอดกรดค่ะ นี่ค่ะ อากาศดีๆค่ะ สวนยางแม่เครือนะคะ สุดยอดเลยนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ สวยงามค่ะ ต้นยางสวยงามนะคะ